มาดูว่า แต่ละกองเนี่ย จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดประทานพรใดให้กับคุณนะคะกองที่1 2 3 4 5 6คนที่แบบว่าฉันอยากเลือกหลายๆกองเพราะว่าฉันจะได้รับพรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเลือกได้นะไม่เกิน3นะตัวเอง อ่ะ กองที่1นะคะ ได้อุ๊ยกองที่1ได้พันบนจับนางมโนรา ถ้าเป็นหัวข้อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเป็นไปได้ว่าคนที่เลือกกองนี้อาจจะนับถือเกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นทางภาคใต้อะค่ะครูโนรา อะไรเกี่ยวกับภาคใต้ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนเหนือ ถ้าคนมาเลือกก็จะรู้นะคะจะตรงกับสิ่งที่ตัวเองเป็นนะ มาดูว่า คุณจะได้ของขวัญอะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห ปังอยู่นะปังอยู่นะเธอปังอยู่นะ คือที่ผ่านมา คุณวุ่นวายมากเลยชีวิตสับสนวุ่นวายเดือดเนื้อร้อนใจอะไรหลายๆอย่างมันเหมือนแบบว่าทุ่มเททำไปไม่เห็นผลเลยอะ คือแบบโอ้โคตรลุมมากจากเนี้ย ช่วงเวลาต่อจากนี้นะให้คุณทำใจให้แบบ สุขสงบสบายไปเลย คุณได้ไพ่ที่ดีมากเลยนะ ความยากลำบากที่คุณตากตำพยายามทำมาเกิดผลแล้วนะคะ สิ่งที่คุณตั้งมั่นตั้งหวังตั้งใจทำมาตลอด จะได้รับผลของมันแล้ว จะเกิดปาฏิหาริย์ด้วยในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานสุขภาพโชคลาภใดๆก็ตามแต่ มันไม่สามารถบังคับควบคุมได้เพราะมันคือปาฏิหาริย์เราไม่รู้ว่าจะมาจากช่องทางไหน แต่ยังไงเสียถ้าปิดจบด้วยไพ่พระแม่โพธิ์ศพแล้วอะค่ะไม่ว่าปาฏิหาริย์จะมาจากช่องทางไหนอะคุณก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะการกินการอยู่การใช้ชีวิตปัจจัยสี่ ทุกอย่างถึงพร้อม ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะได้รับ เฮงแน่นอนปังแน่นอนนะคะยินดีด้วยนะสำหรับคนกลุ่มนี้รักษาใจให้ดีนะเรื่องอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ ให้อภัยการปล่อยวางไปนะคะ แล้วรอรับสิ่งดีๆด้วยกันค่ะ มาดูคนกองที่2จะได้ของขวัญอะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ได้ไพ่เทพพฤหัสบดีนะคะ เปรียบเสมือนเป็นไพ่ของครูบาอาจารย์ค่ะผู้ที่ใครมีครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นสายที่เกี่ยวกับ การสอนด้านโหราศาสตร์เนาะเรื่องของครูบาอาจารย์ที่สอนทักษะวิชา พิเศษต่างๆ รวมถึงครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้เป็นธรรมทานด้านการปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ ท่านมีของขวัญจะมอบให้คุณนะ อันนี้รวมถึงครูบาอาจารย์ที่ไม่มีสังขารด้วยหรือเปล่าเอ่ยรวมด้วยนะรวมถึงครูบาอาจารย์ที่ไม่มีสังขารด้วยเป็น เทวดาประจำตัวของคุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณนะคะจะให้ของขวัญคุณจะมอบ พรอันประเสริฐให้กับคุณมาดูว่าคุณจะได้รับอะไรนะ สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือเรื่องของการเงินการเงินคุณจะดีขึ้นนะจะมีเงินแบบสะพัดเข้าซ้ายออกขวาเลยแล้วก็อาหารการกินของคุณจะอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ อุปสรรคต่างๆจะถูกปัดเป่าโดยเฉพาะเรื่องของคนไม่ดีคนที่คิดร้ายกับคุณคนที่หวังให้คุณทุกข์ใจทุกข์กายหวังให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะเขาจะ ถูกพาออกไปจากชีวิตคุณนะคะ จะไม่มายุ่งเกี่ยวหรือจะไม่มาทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจได้อีกนะคะอันนี้เป็นพรที่ดีและน่ารักมากๆเลยคุณจะมีความอ่อนโยนอ่อนหวานมากขึ้นมีความละเมียดละไมนะ แล้วก็จะเป็นคนที่ ขี้สงสารคน จะขี้สงสารคนมากขึ้นให้ระมัดระวังนะความขี้สงสารของคุณนะอาจจะดึงดูดคนไม่ดีเข้ามาในชีวิตอีกก็ได้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังตรงนี้ส่วนเรื่องอื่นๆน่ะดีแล้วนะ นี่คือของขวัญที่คุณจะได้รับจากครูบาอาจารย์คุณทั้งที่มีกายสังขารและไม่มีกายสังขารนะคะแล้วเด็ดสุดเลย ใครที่ก่อนหน้านี้เหมือนไม่มีตัวตนอะไม่มีใครสนใจไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคุณจะโดดเด่นมากขึ้นจะมีเสน่ห์มากขึ้นจะมีคนเข้าหามากขึ้นเนี่ยไพ่เสน่ห์ขึ้นทั้งพระแม่ลักษมี เทพธิดาพระจันทร์นะ แล้วก็ พระราหูเนี่ย มันมีได้สองทางแต่ถ้าหน้าไพ่โดยรวมดีขนาดนี้ขออาจารย์ขอแปลความหมายเป็นในสิ่งที่ดีเนาะเพราะว่าหัวข้อที่อาจารย์ขอครูไพ่ไว้ว่าเป็นเกี่ยวกับของขวัญนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นแปลได้เลยว่าคุณจะ มีแรงดึงดูดมหาศาลทั้งในเรื่องของทาง ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองดึงดูด ความรักดึงดูด มี sex appeal สูงได้ด้วยนะมีคนเข้ามาแบบ หลงไหลได้ปลื้มชอบพออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อุ๊ยท้องร้องอา <laughs> จารย์ยังไม่ได้กินข้าว ไม่อยากกินเดี๋ยวค่อยหากินอ่ะ นอกจากเรื่องคนเรื่องเงินเรื่องของความรักต่างๆความ เป็นที่นิยมชมชอบเข้ามาแล้วเนี่ย อย่าไปใจดีกับใครเยอะนะคือคนเข้ามาเยอะเราก็ต้องมีสติปัญญาในการคัดกรองคนด้วยนะคะบางคนมาทำดีด้วยมาอะไรด้วยเนี่ยเหมือนเขาก็ไม่ได้ดีจริงๆอย่างที่เขาทำให้เราเห็นนะคะ ก็ใช้สติปัญญาพินิจพิเคราะห์พิจารณาใครที่มาแบบว่าชอบแสดง ความให้เรารู้สึกสงสารเห็นใจอะค่ะให้ระมัดระวังให้ดีๆเพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้จริงใจกับเรานะเรามันชอบช่วยเหลือไงพอชอบช่วยเหลือแล้วก็ไปช่วยคนผิดไปใจดีกับคนที่เขาไม่ได้ปรารถนาดีกับเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ระมัดระวังตรงนี้เนาะ อะไรเอ่ยอ๋ออย่าใจร้อนด้วยนะ คุณจะมีชื่อเสียงด้วยนะ อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนค่อยๆทำไป อย่าแบบว่าลงมือปุ๊บอยากจะให้สำเร็จปั๊บผลต้องออกตอนนี้เลยไม่ได้แต่ละอย่างมันมีโปรเซสของมันนะคะ โอเคไม่ต้องกังวลอันนี้มันเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีเมื่อกี้ครูบาอาจารย์ท่านจะขจัดปัดเป่าคนที่ไม่หวังดีออกจากชีวิตคุณแล้วนะไม่ต้องกังวลนะคะ มาดูกองที่3สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดจะให้ของขวัญคุณอุ้ยไพ่โมลาเมื่อกี้เจอไพ่โมลาที่อาจารย์บอกว่าเป็นเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์สับทิ้งไปแล้ว ไม่เป็นไร ขออ่านเป็นทำนองใดดีเนี่ยไพ่กองที่3นี่ ขอดูนิดนึงค่ะว่าเจาะจงเรื่องไหนคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะ โอ้โหไม่ต้องหาหรอกไพ่โมลาขึ้นมาอีกแล้วไพ่โมลา <laughs> หน้าไพ่ที่ขึ้นนะคะมีแนวโน้มว่าเป็นเรื่องของการเสียทรัพย์สินเงินทองเนาะเพราะว่าไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเงินหาเงิน ช่วงก่อนหน้านี้คุณเครียดกับเรื่องเงินมากๆมีโอกาสที่จะแบบ สูญเสียทรัพย์สินเงินทองจากการถูกโจรกรรมการขโมยการทำให้เขาเรียกอะไรการถูกใส่ร้ายป้ายสีทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ มันทุกข์ทรมานทุกข์ระทมมากเลยอะที่ผ่านมา ทำไมครูไพ่ขึ้นมาในเรื่องของการขอของขวัญเอ่ยเรื่องนี้ อ๋อ ท่านบอกว่าเหตุการณ์เหล่านี้ที่มันทำให้คุณมีปัญหาเนี่ยค่ะมันจะหลุดพ้นอย่างรวดเร็วนะ เผลอๆหลุดก่อนปีใหม่นี้ด้วยซ้ำหรือหลุดภายในต้นปีอะค่ะเดือนมกรานี้ก็หลุดละเพราะอะไรคุณเป็นคนที่ มีจิตใจดีอะค่ะ อาจจะเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมด้วยก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะก่อนหน้านี้ที่คุณต้องไปเจอเรื่องแบบนั้นเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของวิบากกรรม ต่างๆที่คุณจะต้องรับด้วยเนาะแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันจะทำให้คุณเกิดสติปัญญามีความคิดใคร่ครวญพิจารณาถึงเหตุและผลของการเกิดของมันดูกระบวนการของมันรู้จักคนรู้ใจคนขึ้นมามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันทำให้คุณสกรีนการคบหาคนแล้วก็ระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า อันนี้ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านออกมาปลอบขวัญแล้วนะว่าคุณจะปลอดภัยนะคะคุณจะได้รอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้โดยรวดเร็วนะ มาดูว่าของขวัญใดที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วงนี้มันอาจจะ ของขวัญที่คุณจะได้รับอะจริงๆแล้วมันคือการหลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรคที่มันทำให้ปวดหัววุ่นวายการใส่ร้ายป้ายสีการไปอยู่ในสภาวะที่ ไม่ถูกต้องนะเหมือนจะมีด้วยนะเดี๋ยวขอดูเพิ่มนิดนึง โอ้มันอาจจะมีประเด็นที่คุณไป ตกหลุมรักคนมีเจ้าของหรือคนมีเจ้าของมาตกหลุมรักคุณเนี่ยค่ะมันทำให้คุณแบบ ปวดหัวมากๆเลยนะคะ อย่างที่ครูบาอาจารย์นั้นขึ้นมาเนาะ มันเป็นสิ่งที่จะต้องเจอค่ะมันเป็นบุญกรรมที่ทำร่วมกันมาคนเราที่การจะไปอยู่สถานะแบบนั้นได้นะคะมันต้องมี บุญกรรมสัมพันธ์นะเพราะว่าคนปกติอยู่ดีๆจะไปอยู่กันแบบนั้นมันเข้าไปไม่ได้นะคะมันจะไม่สามารถเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้แสดงว่ามันมีสิ่งที่ต้องเจอต้องทำต้องเป็นมันเลยต้องเป็นแบบนั้นให้คุณใช้สติปัญญานะคะ ในการดูแลในการ เขาเรียกอะไรบริหารจัดการสถานการณ์ให้ดีเนาะ เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะเพราะว่าถ้าทำในสิ่งที่ถูกต้องปุ๊บการเงินคุณจะสะพัดมากปาฏิหาริย์ในชีวิตทุกอย่างอ่ะมันจะเข้ามาแบบไม่คาดคิดคุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณได้รับการอบอุ้มดูแลปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะถ้าคุณเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ แล้วก็ มี โอ้พ่อศิวะขึ้นโอเคใครที่นับถือองค์เทพฮินดูนะโหขึ้นมาเพียบเลย ใครที่นับถือองค์เทพฮินดูให้ไปไหว้ขอพรพระศิวะ ท่านจะให้พรกับคุณในหลายๆเรื่องเลยนะเนี่ย ให้พรแบบ อยู่บ้านเฉยๆก็ได้รับโชคลาภอะไรอย่างนี้ด้วยนะโชคลาภไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยมาหมดแล้วก็ไปขอพรกับองค์พระพิฆเนศและพระแม่ลักษมีอันนี้จะเด่นเรื่องของการเงินนะคะจะทำให้เงินของคุณเนี่ยสะพัดแล้วก็เกิด เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตที่บอกว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตคุณ ส่วนพระราหูเนี่ยค่ะเป็นบริวารของพระศิวะอีกทีนึงพระศิวะเวลาที่ท่านให้พรอะไรอย่างเงี้ยท่านจะไม่ค่อยได้มาทำด้วยตัวเองนะท่านจะฝากบริวารมาทำ ฉะนั้นใครที่นับถือพระราหูอยู่แล้วนะคะหรือว่ายังไม่เคยนับถือให้ไปไหว้ท่านนะไปฝากเนื้อฝากตัวกับท่านเพราะว่าสิ่งดีๆต่างๆปาฏิหาริย์ต่างๆอาจจะผ่านมาจากทางท่านด้วยก็ได้นะคะสำหรับคนกองที่3นะคะ มาดูกองที่4สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรอะไรกับคุณนะคะ พระพรหมฤาษีคนกองที่4เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะเลยไม่ต้องดูเลยว่าอะไรยังไงอะมาดูว่าจะได้อุ๊ย รู้สึกว่า หลังๆใครที่มาดูคลิปอาจารย์เนี่ยมีโอกาสจะถูกหวยกันเนาะ <laughs> อย่าลืมแชทบอกเลขมาให้อาจารย์ด้วยนะอาจารย์ก็ไม่เปิดแชทอ่านอีกคอมเมนต์ได้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยเป็นเรื่องของเสน่ห์ค่ะ นอกจากจะเป็นเรื่องโชคลาภเรื่องของการเงินที่ดียอดขายที่ดี คุณจะมีเสน่ห์ด้วยนะใครที่เปิดร้านเกี่ยวกับ สีเทาๆหน่อยอะร้านเหล้าร้านดื่มผับบาร์ในยามกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ปังมากยอดขายปังมากนะคะ จะมีคนเข้ามาในร้านเยอะ จะมีคนสวยๆแล้วหรอเข้ามาในร้านกระตุ้นยอดขายทำให้คน อื่นเขาอยากเข้ามาอีก กิจการงานของคุณหรือแม้แต่ตัวคุณเองอะค่ะจะเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับนับถือเป็นที่แบบเลื่องลือสง่างามอะไรอย่างเงี้ยในวงการโอ้โหปังสุดยืนหนึ่งอะไรอย่างนี้คุณจะอยู่ในแวดวงนั้นนะแต่ก็เนาะธรรมดาเนาะคนเราอาชีพการงานถ้าเลือกได้นะคะ <laughs> ท้องร้อง <laughs> เขิน <laughs> อาชีพการงานถ้าเลือกได้ เราก็ควรจะอยู่ใน สัมมาอาชีพเนาะ อันที่มันไม่ต้องไป ขายแอลกอฮอล์หรืออะไรแบบนี้แต่ถ้ามันเลือกไม่ได้จริงๆอ่ะ คุณก็อย่าลืมละทิ้งการปฏิบัติธรรมนะ การปฏิบัติธรรมการสร้างสมบุญกุศลเนี่ยค่ะ หรือแม้แต่การ คิดดีพูดดีทำดีเมตตากับผู้อื่นก็ตามมันจะยิ่งช่วยสนับสนุนให้คุณมีเกราะคุ้มครองป้องกันภัย ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ นะคะทั้งมนุษย์และอมนุษย์อวยพรเมตตาคุณนะคะอย่าลืมเรื่องการสวดมนต์ภาวนาและอุทิศบุญนะจะช่วยคุณได้เยอะเลยอันนี้เป็น ของขวัญที่จะได้เนาะแล้วก็แนวทางที่จะได้รับของขวัญมากขึ้นนะคะ มาดูคนกองที่5กัน ของขวัญที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไร อุ้ยไพ่พระศิวะ <laughs> อ่ะ เอาจริงๆแล้วถ้าทำนายตามศาสตร์ของไพ่พรหมญาณพยากรณ์นะ สำหรับผู้ที่ได้ไพ่พระศิวะเนี่ย ดวงของคุณมี เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ค่อนข้างดุดันคุ้มครองคุณอยู่จะเป็นสายมหาอุดป้องกันภัยแคล้วคลาดแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าเรื่องของบุญกุศลเนี่ย เป็นปัจจัยหลักในการ control ชีวิตคุณเลยคุณสังเกตนะเวลาคุณทำสิ่งดีๆเรื่องดีๆก็จะเข้ามาหาคุณแต่ถ้าคุณแค่ทำสิ่งไม่ดีแค่นิดเดียวนะแป๊บเดียวพลั้งเผลอพลาดทำอะไรแบบ นอกลู่นอกทางนิดเดียวอะความซวยเข้ามาเยือนเลยเหมือนครูบาอาจารย์ท่านถึงตัวคุณน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงตัวคุณนะ คุณจะไม่มีโอกาสทำเรื่องไม่ดีแหละ หรือว่าถ้ามีโอกาสพลั้งเผลอทำไปชีวิตแบบว่าพลุบลงไปเลยลงเร็วมาก ก็ให้ระมัดระวังตรงนี้นะคะสำหรับคนเลือกกองนี้นะ คุณจะได้รับความเมตตาปราณีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างแรกเลยคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้นนี่คือของขวัญของคุณนะจะมีคนเข้าหาคุณอยากคุยกับคุณอยากติดต่อประสานงานการธุรกิจการค้าการขายงานของคุณเนี่ยจะมีคนบอกต่อมากขึ้นลูกค้าคุณจะเยอะขึ้น แล้วก็จะได้ลูกค้าที่น่ารักด้วยนะน่ารักกระเป๋าหนักเปเก่ง ติ๊บหนักด้วยอ๋ออันนี้จะดีมากๆเลยนะ นี่ไพ่พญายมราชยังคงขึ้นอยู่ ถ้าสวดมนต์ อุทิศบุญปฏิบัติธรรมอย่าลืมอุทิศให้ท่านพญายมราชท่านด้วยนะคะท่านจะคุ้มครองดวงชะตาของคุณให้แคล้วคลาดปลอดภัย ห่างไกลจากเรื่องที่มันไม่ดีคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย สายครูบาอาจารย์ของคุณก็เข้มแข็งเข้มขลังนะเนี่ยมหาอุดเนี่ยแบบ มหาอุดแคล้วคลาดนี่คือโดดเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับคนกองที่5ฉะนั้นใครคิดอะไรไม่ดีกับคุณ หรือทำอะไรไม่ดีกับคุณบางคนส่งแบบของไม่ดีเข้ามาหาคุณเนี่ยของสะท้อนกลับเลยนะ คือใจคุณไม่ได้อยากทำเขาหรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ บารมีครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณอยู่อะค่ะ ทำให้สิ่งเหล่านั้นมันสะท้อนกลับไปยังคนที่ทำแล้วเผลอๆคนที่ทำอะเจอหนักกว่าคุณ เจอหนักกว่าสิ่งที่ส่งมาเป็น10เท่าเลยนะ ก็ เอาเป็นว่าคุณก็เมตตากับคนอื่นเยอะๆแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็ลองขอบารมีครูบาอาจารย์ดูถ้าไม่อยากให้คนที่เขาทำของส่งมาให้เราเขาต้องเดือดเนื้อร้อนใจทรมานมากก็ขออโหสิกรรมกับเขาไปแบบนี้ค่ะจะช่วยได้หรือไม่ก็ สำหรับใครที่ เขาเรียกยังไงบางทีอ่ะให้ ถ้าเรารู้อ่ะว่าใครคิดไม่ดีกับเราแล้วส่งของมาให้เราแบบนั้นนะคะแล้วเราอยากช่วยเหลือเขาจริงๆอ่ะให้เขาไปขอขมาพระรัตนตรัยนะคะจะช่วยเขาได้นะ นอกจากของขวัญเรื่อง เดี๋ยวขอดูของขวัญเพิ่มเหมือนจะมีอะไรเพิ่มก็ไม่รู้อาจารย์ก็ไม่รู้เดี๋ยวอาจารย์จับไพ่ก่อน โอ้พญายมราชขึ้นดุมากเลยโอเคคุณจะได้ตัดจบกับปัญหาคาราคาซังต่างๆที่มันรบกวนจิตใจคุณนะ ด้านไหนเอ่ย โอ้ไม่รู้ด้านไหนแหละแต่มันเป็นปัญหาที่คุณคิดทบทวนแบบคิดแล้วคิดอีกคิดวกวนเอาออกจากหัวไม่ได้ว่าฉันจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดี คุณจะเจอทางออกนะ คุณจะ ได้จบ สิ่งที่มันคาราคาซัง ปัญหาต่างๆที่มันรบกวนใจ ด้วยบารมีของครูบาอาจารย์นะคะ อ๋อมันมีเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติด้วยนะบางคนปฏิบัติแล้วมันยังไม่ก้าวหน้าไม่ก้าวข้ามผ่าน จุดนั้นสักทีอะค่ะคุณจะ จบสภาวะการปฏิบัติด้านนั้นแล้วก็เลื่อนขึ้นสู่การปฏิบัติที่สูงขึ้นได้นะคะอันนี้เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมนะ ครูไพ่ท่านไม่บอกนะว่าเรื่องอะไรที่คุณจะได้ตัดจบอะครูไพ่ท่านบอกแค่ว่ามันเป็นเรื่องที่มันวนเวียนอยู่ในหัวคุณนานชั่งใจคิดแล้วคิดอีกคิดไม่เลิกสักทีอะค่ะ เดี๋ยวจะมีทางออก จะมีวิธีแก้ปัญหาและคุณจะจบกับมันได้ เอาธรรมะเข้าช่วยนะมันจะยิ่งจบเร็วนะคะ คนกองสุดท้ายนะกองที่6กองที่6ได้พญาครุฑกับนางกาติกากีเขาเรียกว่าไพ่ชูรักอย่าเพิ่งตกใจนะว่าฉันไปเป็นชู้กับใครหรือใครมาเป็นชู้กับฉันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ <laughs> อาจารย์ขอเป็นของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะมันแปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านพร้อมที่จะอบอุ้มดูแลปกป้องคุ้มครองคุณนะคะคนกองที่6ไม่ได้เกี่ยวกับการมีชู้หรือไปเล่นชู้กับใครแต่อย่างใดนะคะ <laughs> บางทีหน้าไพ่ขึ้นมาแบบว่าจับปุ๊บสะดุ้งอะไรอย่างนี้ เราต้องดูว่าหัวข้อที่เราถามครูไพ่ไปเป็นเรื่องอะไรแล้วเราค่อยพยากรณ์ตามหน้าไพ่อีกที โอ้ขึ้นมาเต็ม ขึ้นเรื่องการปฏิบัติธรรมมาเต็มสูบ นี่เป็นคนใจร้อนด้วยนี่ ใจร้อนมุทะลุ ทำอะไรก็ดุดันไปหมดเลย <laughs> เอ็นดูคนกองหกจังเลยอ่ะโอเคค่ะ คือที่ผ่านมาถ้าคุณเป็นคนที่ใจร้อนมุทะลุดุดัน ทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย เห็นเขาเรียกอะไรคนดันทุลังอ่ะให้ปรับแก้ตรงนี้นะ ให้เป็นคนใจเย็นมากขึ้นก่อนที่จะตอบโต้อะไรกับใครไปเนี่ยนึกในใจสักแบบ หายใจเข้าออกสัก 2-3 ช่วงลมหายใจก่อน สมมติว่ามีเรื่องมากระทบปุ๊บ หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกแล้วค่อยตอบเขาไปคุณไม่ต้องตอบเขาโชเชะเปปาอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอะ มันจะเป็นเรื่องของการทะเลาะมากกว่า พอเราแบบว่าโต้ตอบรวดเร็วอะค่ะ เหตุการณ์ต่างๆมันมักจะเป็นในทางที่ไม่ค่อยดีนะเลือกได้ให้นิ่งนิ่งๆก่อนคิดทบทวนพิจารณา เราไม่ต้องพูดทุกเรื่องที่เราคิดก็ได้ แล้วเราก็ไม่ต้องไปบอกทุกคนด้วยว่าแบบเอ้ยเธอทำอย่างนั้นสิเธอทำอย่างนี้ปล่อยวางเถอะค่ะชีวิตคนเราบางทีเขาก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะพัฒนาตัวเองเราไปบอกไปพูดปวดหัวเปล่าๆนะคะ เอาสภาวะใจตัวเองให้ดีดีกว่านะ อ่ะเรามาดูว่าของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะให้อะไรท่านบอกว่า จริงๆแล้วคนที่เลือกกองที่6มีโอกาสที่จะได้คู่ครอง ได้คู่บุญคู่บารมีนะ มาแล้วเด้อบุญกุศลส่งถึงดึงชักนำคนที่มีศีลเสมอกันเข้ามานะคะ แล้วก็ ท่านจะให้คุณได้มีเวลาช่วงเวลาของการพักผ่อนที่ดีที่ดื่มด่ำที่รีชาร์จคุณทั้งกายใจเพราะอะไรเพราะว่าในอนาคตข้างหน้าคุณมีโอกาสที่ต้องรับใช้งานใหญ่ทำงานใหญ่งานที่มันเป็นประโยชน์กับผู้คนหมู่มาก ช่วงนี้ก็เลยต้องให้คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ก่อนจะได้เกิดสติปัญญาในการวางแผนงานมีกำลังใจที่เข้มแข็งในการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆแล้วทำให้งานสำเร็จลุล่วงได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านดูแลอบอุ้มคุณมากเลยนะคุณนี่เป็นลูกรักเลยนะเนี่ยไพ่พระแม่ปารวตีขึ้นคู่กับพระพิฆเนศนะคะ โดยรวมแล้ว ของขวัญที่คุณจะได้เนี่ยแทบจะครบครันทุกเรื่องเลย แก้ไขที่สภาวะใจก่อน ถ้าแก้ไขตรงนี้ไม่ได้ยังเป็นไพ่ทศกัณฐ์ถือแบบว่า ดื้อแบบ ดื้อทำทั้งที่รู้ว่ามันก็ไม่ควรทำอยู่นะ ไอ้พรพวกนี้นะ จะมาไม่ถึงนะคะ <laughs> ให้กำลังใจนะขอให้ปรับสภาวะใจได้นะคะอย่าลืมสวดมนต์นะอุทิศบุญบ่อยๆ ไพ่ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมขึ้นถึง2ใบเลยของคุณนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเอ็นดู ปกปักรักษาคุณเนี่ย นอกจากจะเป็น พระเกจิอาจารย์แล้วนะคะสายนักปฏิบัติธรรมแล้วยังมีองค์พ่อพญานาคด้วยนะองค์ใหญ่ด้วยพระอนันตนาคราชองค์ใหญ่ที่สุดเลย ท่านก็จะเป็นผู้ที่สนับสนุนค้ำจุนพระพุทธศาสนานะคะ ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้แหละมันจะยิ่งส่งเสริมบุญให้คุณ เฮงๆปังๆอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นไปนะคะ